ผมสมยศ ขันทอง จากกลุ่มพิทักษ์ปกาสัยนะครับ อาชีพเกษตรกรครับทำสวนยางสวนปาล์ม ความรู้และการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายที่บอกในเรื่องของอาชีพในเรื่องของความรู้เผื่อ สักครู่จะพูดในเรื่องของข้อมูลด้านวิชาการอาจจะผิดพลาดผมก็ยินดีรับฟัง จากการคัดค้านหรือการแสดงความเห็น ผมคนหนึ่งที่แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนในเรื่องของสัญลักษณ์คัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินมาตลอด ครับตั้งแต่การทำค.1 ค.2 ที่ผ่านมาเราก็ไปให้เหตุผลในเรื่องของเจตนารมณ์ในการคัดค้านในฐานะที่เป็นประชาชนที่อยู่ ใกล้โรงไฟฟ้าและมีผลกระทบโดยตรง วันนี้ผมจะไม่เน้นในเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะหลายท่านก็พูดไปแล้วอยากจะเน้นกลับไปในเรื่องของสิทธิชุมชนในเรื่องของการทำเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับ ที่ผ่านมาการทำค.1 ค.2 หลายเวทีก็จริง ในส่วนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนจัดถามว่าประชาชนในพื้นที่ได้เข้าถึงสิทธิหรือไม่ พวกเราก็บอกว่าเราได้เข้าร่วมในเวทีได้เข้าร่วมในความคิดเห็นได้เข้าร่วมในรับฟังแต่มันชัดเจนหรือไม่นะครับได้สัมผัสถึงสิทธิในเรื่องของการทำเวทีรับฟังความคิดเห็น สักเท่าไหร่จริงจังหรือไม่ ผมก็ขอร้องเรียนขอฝากผ่านมายังสื่อตรงนี้ว่าในการทำเวทีรับฟังเห็นที่ผ่านมาค.1 ค.2 หลายเวทีก็ตามนะครับถึงแม้ว่าประชาชนเข้าไปร่วมความคิดเห็นแต่เราก็สังเกตว่าเราจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการวิเคราะห์การสังเคราะห์ข้อมูลและเหตุผลที่ชาวบ้านให้ไปว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินครับ ก็เป็นข้อสังเกตและเห็นว่าการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับจ้างบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาทำวิจัยเข้ามาสังเคราะห์ข้อมูลที่เกิดจากการต่อต้านการจัดการการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่ได้เอาข้อมูลของประชาชนที่เราเสนอไปในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปวิเคราะห์สังเคราะห์ ขอตั้งข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลหรือกระทรวงพลังงานมีธงอยู่แล้วในการจัด ทำค.1 ค.2 ถูกต้องไหมนี่ก็เป็นคำถามในเดี๋ยว อาจารย์ก็ตอบผมไปด้วยว่าที่ผ่านมาสังเกตว่าน่าจะมีธงอยู่แล้วใช่ไหมว่า บริษัทที่ปรึกษา ต้องทำงานนี้ให้สำเร็จได้เพื่อให้โครงการเดินไปได้นะครับ และขอ ร้องเรียนไปยังกรรมการสิทธิ์และอาจารย์ซึ่งเป็นกรอีกแล้วว่าเราได้รับข้อมูล ครบถ้วนหรือไม่ นายกรัฐมนตรีคุณท่านพลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่าเมื่อมีการคัดค้านการไฟฟ้าก็ต้องลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ถูกต้องไหมครับ ทำไมประชาชนจะไม่เข้าใจ ประชาชนจะเข้าใจได้อย่างไรในเมื่อข้อมูลของการไฟฟ้าและบริษัทที่ปรึกษาให้ข้อมูลมาเฉพาะในทางบวกเท่านั้น นะครับดูในเอกสารที่แจกมาทั้งหมดของการไฟฟ้าของบริษัทที่ปรึกษามี3ตัวเองที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไนโตรเจนออกไซด์ไม่เกิน200 ppm ซัลเฟอร์ไม่เกิน180ขี้ฝุ่นไม่เกิน80มันเท่านี้เองนะครับ เหรียญทุกเหรียญมันก็มี2ด้าน ยิ่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตยิ่งบริษัทที่ปรึกษาปิดบังข้อมูลเท่าไหร่ความไม่เชื่อของประชาชนจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนี่คือประเด็นนะครับพวกเราไม่เคยรู้เลยว่าในการเผาถ่านหินวันละ 6-7 พันตันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านบอกว่าเจ้า3ตัวนี้มันไม่เกินไม่เกินผมก็ถามไปหลายเวทีว่าที่มันไม่เกิน200 ppm ไนโตรเจนมันเท่าไหร่155ก็ไม่เกินใช่ไหม ไอ้ซัลเฟอร์ที่ไม่เกิน180มันเท่าไหร่แต่ถ้ามันไม่เกินมันอยู่ที่175เลย175นี่มีผลกระทบไหม ผมบอกว่าพาราเซตามอล1เม็ด มีผลประโยชน์ในการรักษาแต่ก็บอกว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่า6 ปี ถูกต้องไหมห้ามรับประทานเกิน7 วันติดต่อกันถูกต้องไหมแต่ไอ้ร้อย ไอ้ไม่เกิน100 200 ppm ของคุณแล้วเรานอนดมไป20 ปี 30 ปีอะไรมันจะเกิดอยากให้ในส่วนของรัฐในส่วนของสาธารณสุขออกมายืนยันชัดว่ามันจะเกิดอะไร มีสารโลหะหนักไหมวันนี้ถ้าไม่มีท่านอาจารย์เรนูมาบอกพวกเราก็อาจจะไม่รู้ครับผมบอกว่าผมจบเป็นมัธยมศึกษาตอนปลายแต่อาศัยที่ฟังข้อมูลจากฟังจากสื่อฟังจากนักวิชาการฟังจากองค์กรอิสระดูจากข่าวสารต่างประเทศวันนี้ท่านก็ยังหลอกผมเลยนะครับแต่ดีก็ นี่คือเอกสารที่การไฟฟ้าแจกมันมีอยู่ที่ด้านหลังเขียนว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจที่พัฒนาในเรื่องของการไฟฟ้าพลังงานถ่านหิน แต่มันไม่รู้ว่า มันเป็นการที่ว่าโชคไม่ดีของการไฟฟ้าเพราะตอนนี้โอบามาถอดออกมาแล้วว่าถึงลงประกาศ เอกสารนี้ก็เลยมันเป็นลบกับไฟฟ้าแล้วนี่คือเห็นว่าเป็นการหลอกลวงในเรื่องของข้อมูลครับ อีกประการหนึ่งนะการทำเวทีรับฟังในที่ผ่านมาองค์กรของรัฐในเรื่องของส่วนราชการในเรื่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเข้ามาแทรกแซง ครับการทำพยายามไม่เกิดความเป็นธรรมไม่เกิดความโปร่งใส การไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช้อำนาจรัฐในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของพนักงาน ลงมาสร้างโครงการประชานิยม ดึงแนวร่วมเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างโครงการ ทำให้เกิดความแตกแยกกันในสังคมอย่างมากมายครับนี่คือความไม่เป็นธรรมของภาครัฐในส่วนของพนักงานนะครับ อันดับแรกคือในส่วนของข้อมูล ให้ด้านเดียวเรื่องที่สองในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐลงมาแทรกแซงนะครับส่วนที่สาม อยากขอร้องวานเรียนสื่อตอนนี้ผมที่พูดอยู่หน้าไมค์ก็ผมก็คิดว่าคงจะผ่านสื่อครับผมอยากให้สื่อทั่วไปไม่ว่าสื่อในประเทศสื่อทั่วโลก บอกว่าทำไมเราถึงออกมาคัดค้าน ทำไมเราเองด้วย นะ วันนี้มีความแตกแยกมหาศาลที่บ้านผมเนี่ยบางคนที่ขอสนับสนุนเขาจะรู้หรือไม่รู้เท่าทันก็ตามตรงนี้ผมก็บอกว่าผมเคารพความคิดเห็นต่างแต่มันเกิดปัญหาแตกแยกขึ้นแล้วก็บอกว่าถ้าผมคัดค้านมันสร้างหัวพ่อมึงไม่ค้านทำไมเหรอ นี่คือความรุนแรงเริ่มจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องเข้ามาปรามด้วยในเรื่องนี้ครับ ครับก็ขอฝากในเรื่อง ผมก็พูดไปเยอะๆก็พูดน้อยๆก็ได้ครับ คือในเรื่องว่าทำไมเมื่อคุณไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วคุณจะเห็นด้วยกับอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราพูดไปแล้วว่าเทคโนโลยีสะอาดมันเยอะกระบี่มันก็เยอะในโลกนี้มันเยอะความมั่นคงความเสถียรมัน ผมก็เชื่อว่าผมแยกคุณเชื่อ ไปเดี๋ยวเราอยู่ ท่านแยกผมเชื่อได้อย่างไรว่าไฟฟ้านี่มันไอ้ BLCP ที่คุณบอกว่าถ่านหินสะอาดมันสะอาดจริงไหม ขอฟ้องไปยังสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคด้วยว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโฆษณาเกินเชื่อหรือไม่ บอกว่าถ่านหินมันสะอาดผมบอกว่าถ่านหินมันสะอาดเมื่อมันยังเป็นก้อนนะครับลูกระเบิดมันแขวนที่เอว มันยังไม่ประทุมันก็สะอาดเหมือนกันเลยครับ ครับ
เดี๋ยวครับ มีคำถามถามได้เลยนะครับ
นี่
อ๋อยัง
คือใส่ในเรื่องของการร้องเรียนผ่านสื่อว่า
โอเคเชิญครับ
การกระทำก.1 ก.2ที่ผ่านมานี่เราประชาชนได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ ผมบอกว่าผมก็ได้การรู้ว่าเหมือนเข้าไปดูมวยอย่างนี้ ดูมวยชกกันผมถามว่ากรรมการคือใครกรรมการก็เป็นคนของการไฟฟ้าที่จ้างมาบริษัทที่ปรึกษาใช่ไหม นี่คือการตั้งข้อสังเกตกรรมการที่ปรึกษาบริษัทที่ปรึกษาวันนี้เดินอยู่ใครเดินอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตพนักงานเจ้าหน้าที่เดินอยู่กับชาวบ้านที่ถนนไม่เคยเข้ามาคลุกคลีกับผู้ที่เป็นด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราบอกไปคุณเอาไปสังเคราะห์วิเคราะห์ไหม ที่คุณบอกว่าเอาละไนโตรเจนออกไซด์ที่มันทำให้เกิดผลกระทบต่อผลผลิตการเกษตรมันกระทบอย่างไรเท่าไหร่นะครับทำให้ปาล์มสมมติว่าตอนนี้ไม่มีการลงสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินปาล์ม1 ไร่มีผลผลิต10 ตันถ้าเกิดสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วท่านก็บอกเองว่ามันลดใช่ไหมผมถามมันลดเท่าไหร่ถ้ามันเหลือ8 ตันได้2 ตันในการไฟฟ้าผลิตจะชดเชยอย่างไรนะครับเรามาถามว่าท่านก็บอกว่าไอ้ปีละ200,000อ้าวต่อ10 ไร่ประชาชนเอาไหมถ้าประชาชนเอาก็โอเคถ้าไม่เอาก็ถือว่าหาทำไมนี่คือเป็นดังที่ท่านประยุทธ์พูด คำว่าทำความเข้าใจมันต้องฟังทั้งสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าฟังประชาชนให้มากอีกอย่างหนึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตพยายามไปหาผู้ที่ไม่มีผลกระทบโดยตรงมาชนกับผู้มีผลกระทบโดยตรง ที่ท่านอาจารย์เรนูบอกว่า5 กิโลเมตรที่คุณล้อมรอบไอ้โรงงานไฟฟ้าที่คุณเอาเกณฑ์ไหนมานะครับทำไมคุณต้องกั้นรัศมี5 กิโลเมตรประมาณ60 ตารางกิโลเมตรรอบโรงไฟฟ้าผมก็ถามกลับไปว่าแล้วคุณคำนวณคำนึงถึงภูมิอากาศไหมบ้านผมอยู่ด้านทิศ ตะวัน ตะวันตกเฉียงเหนือของโรงไฟฟ้าถูกต้องไหมต้องรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้8 เดือน รับฝนรับมลภาวะ8 เดือนอยู่ทุกรับคนรับ8 เดือนค่าไฟฟ้า มันไม่5 กิโลเมตรเราต้องไปถึงเวลาไปถึงบางพึ่งอ่ะไม่ต้องเกินถึง20 กิโลในภาวะภูมิประเทศในโลกของภูมิ ใช่ไหมถ้าในโลกภูมิประเทศล่ะสายน้ำล่ะ ถ้าน้ำเหนือน้ำ5 กิโลเมตรโอเคถ้ามาใต้น้ำล่ะมันไม่5 กิโลเมตรหรอก